จดบอลน่ะ
เฮ้ยวันนี้แมนยูเตะไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าไปดูบอลอบตดูแมนยูอ่ะมึงเปิดช่องไปดูเจ้าขุนทองดีกว่าสนุกกว่ากันเยอะเลยเบืองไฟชิบหาย
I'm on the trail.
ไอ้สัตว์โรงละครในฝันเขาเล่นกันเพื่อสุขภาพนะไอ้บอลท่งบอลถ้วยเขาไม่เอาหรอกเอาถ้วยไปก็ใส่ถ้วยแล้ว นี่กูขอแนะนำเลยถ้ามึงจะดูแมนยูเตะนะมึงเปิดไปช่อง 96 นะเขามีไอ้นั่นน่ะรายการซุปเปอร์จิ๋วอ่ะโอ้ยสาระล้วนๆ
Scout 'em and rout 'em. Come here, Prey. I'm on the trail.
เดดบู มึงไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรทีมเลยนะเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
กูถึงบอกไงกูมาเป็นเดดบูดได้ไง
I'm on the trail.
งั้นถ้ากูเป็นเต่าอ่ะกูก็หลุดมาจากพิกโกโลเดี๋ยวเนี่ยลอยมากับผู้เฒ่าเต่าอ่ะเนี่ย
ใช่แหละเว้ยกูล็อกแล้วไม่มีใครเข้าเลย
มึงล็อกอ่ะมึงล็อกเบอร์อะไร
ดูเนี่ยกูถือไม้เดินไปเดินมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนใบ
มันเราขอมันรีมันจะให้เรารีบอกว่า
โอ้ยถ้าดีกับกูก็มีแต่พระแล้วแหละไอ้สัตว์ใครมันจะมารีให้วะ
An excellent
จริงๆกูเป็นคนดีมากเลยนะเว้ยขนาดแฟนคนเก่าที่เลิกกับกูไปเขายังบอกกูเลยวันๆกูไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยเห็นไหมกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูต้องเป็นคนดีแน่นอน
ถ้ามันมีแฟนด้วยเหรอวะ
นี่ มึงอยากรู้ชื่อไหม
ชื่อ
ไอ้พง ผู้หญิงนะแต่ชื่อพงชื่อจริงชื่อพงศักดิ์สวนตูด
พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม
เฮ้ยเมาดิ
นักแสดงสมทบจากเรื่องฟ้าเหลืองที่เหมืองทองอ่ะกำกับโดย ไอ้เหี้ยสัตว์ชิ200สะเทือนไปยันไส้ติ่งตีแรงขนาดนี้ก็เอาชื่อล่อกูไปล้อเลยไอ้เหี้ย
พ่อ
เออ
Point the way.
เดดวูดเลเวล5คนอื่นเขา6หมดแล้วมึงไปเซเว่นเพิ่งมาไอ้สัตว์ทีหลังมึงเติมบัตรทูเลยนะเลเวลจะไปคูณ2ได้ทันกูมั่ง
Scout 'em and rout 'em.
They got your girls. Christ the Hangman cry.
เป็นไง combo ในฝันใครสเกลเป็นคนเปิดโอ้โหใครเป็นคนคิด combo วะเนี่ย
My dagger's thirsty blood.
combo ในอุดมปกติกูเลยนะเนี่ยสเกลใบปุ๊บไอ้เหี้ยนี่ปืดตายเดดบูดปล่อยไม้4 บวก 1ความมันจึงบันเกิดเมื่อเสือมาพบสิงลูกลิงเป็นกรรมการไอ้เหี้ย
Scout 'em and rout 'em. You are mine now.
รีบเล่นรีบจบดีกว่ากูจะไปดูหมูกัดกัน
ที่ไหนวะ
เอาสนามกีฬาโอเทปฟอร์ดไงตะกร้อรอดดวงอ่ะ
You are mine now.
ไอ้สัตว์ค่าตัวอาทิตย์ละ300,000ตีกะหรี่เดือนละกี่คนวะเนี่ย ถ้าจะจ่ายให้ไอ้เหี้ยเนี่ยอาทิตย์ละ300,000นะมาจ่ายให้กูเนี่ย30,000กูเล่นให้2 ปีเลยไอ้เหี้ย
Show me the way.
ทำไปได้ไงวะไอ้สัตว์ค่าตัวคนเดียวอาทิตย์ละเท่าไหร่อาทิตย์ละ30,000 300,000อาทิตย์ละ300,000กูถ้ากูได้ตังค์อาทิตย์ละ300,000นะอาทิตย์แรก300,000นะกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูจะไล่ตีกะหรี่ให้ทั่วเอลทัฟฟอร์ดเลย ในเกาะอังกฤษแต่อย่างน้อยๆลูกกูต้องเกิน100 คนน่ะ
เกาะอังกฤษ
กูจะปล่อยนายแม่งปิดปิดปิด
มึงจะไปเกาะทำไมที่อังกฤษ
อ๋อประเทศอังกฤษมันเป็นเกาะนะเว้ย
แถวนี้ก็มีเกาะ
เกาะกลางถนนนะไอ้สัตว์จราจรจะมาหิ้วคอมึงรู้ป่ะ
เว้ย พวกมึงยังมีกระจิกกระใจได้กันอีกเหรอวะ
สกอร์25-8กูนึกว่าแมนยูเตะอากาวตอหนองไม่ลืมเถอะสกอร์โคตรสูสีเลยไอ้สัตว์โอ้โหสกอร์สูสี41-14
เตะกลับเตะกลับ
ไม่ต้องเต็งไม่ต้องโต๊ะแต่งวดเนี้ยปอปอขึ้นควบลูก
And rout 'em.
เหมือนเมื่อคืนน่ะแม่งใครบอกให้กูแทงไอ้เสื้อเขียวไอ้สัตว์กูบอกกูจะเล่นบาซ่าอยู่แล้วยังไงก็เสื้อเขียวพี่มันไม่เอาจริงหรอกวันเนี้ย6-0ไอ้สัตว์ตื่นเช้ามายกทีวีไปซ่อม เมียถามบอกไปไหนเอาทีวีไปซ่อมที่ไหนได้ไปลงจำนำไอ้สัตว์หมดแล้วอนาคตกู
มึงมีอนาคตได้เหรอ
มึงไม่รู้หรอกอนาคตคืออะไร
อนาคตคืออะไร
My dagger's
อนาคตของกูจะได้ค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ต่ำกว่า3 ปีเขาเซ็นสัญญาแล้วกูจะไปค้าแข้งพวกเนี้ยปั่นสามล้อ
You are mine now.
เนี่ยไปค้าแข้งกับไอ้เนี่ยเลยเนี่ยไอ้เวลูนี่เนี่ยกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยกับอองลีหีทาแป้งเนี่ย เฮ้ยสกาวมึงไม่ดูบอลเหรอวะ มึงไปดูตอนนี้ยังทันนะเว้ยมึงไม่ต้องเล่นก็ได้กูไม่โกรธมึงหรอกมีมึงก็เหมือนไม่มีอ่ะไปเถอะ กูไม่โกรธหรอก มึงดูท่าวิ่งสเกลดิมันกองกลางทีมชาติบราซิลเลยว่ะไอ้เยตตะบันแคมเบียโซ่อะ เยตตะบันน่ะเยตตะบันแคมเบียโซ่อะ
ดูกูจับดิเว้ย
ที่มันยืนคู่กันกับอองลีหีทาแป้งแล้วก็ลูนี่ขี้ออกดากอ่ะ หัวโล้นน่ะที่ผมยาวปกไหล่อ่ะหัวโล้นอ่ะ
Here, Gray. Very well.
ไอ้ที่หัวโล้นน่ะ แต่ว่าผมยาวๆอ่ะ
I'm on the trail. I'm not ready to do any of that.
เอ อ ทักอ่ะทักอ่ะ พลเอกอ่ะประยุทธ์จันทร์อังคารพุธอ่ะ ขาดกูไปสักคนพวกมึงจะทำมาหาแดกกันยังไง
โอ้ยเยอะตีไม่เข้า
โชว์ มึงอย่าแค่คำว่าตีให้แค่คำว่าสะกิดหีจะถูกกว่า ทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
Show me the way.